สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้นำความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังได้ชมคลิปวิธีการปอกมะพร้าวของโรงงานมะพร้าว จากช่อง Street Food Only คลิปดังกล่าวถ่ายทำที่โรงงานมะพร้าว จังหวัดเชียงราย และในคลิปเป็นการปอกมะพร้าวโดยใช้แรงงานคนที่โชว์ทักษะการใช้มีดปอกมะพร้าวอ่อนด้วยความชำนาญ และถ้าหากเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปดังกล่าว ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ที่เราแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ จากคลิปดังกล่าวก็มีชาวต่างชาติได้ให้ความสนใจและมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ เราจึงได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับชาวต่างชาติท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ช่างเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมที่คนงานเหล่านี้มี ฉันชื่นชมงานที่พวกเขาทำจริงๆ ฉันชอบกินมะพร้าวอ่อน มันทำให้เราสดชื่นและดีต่อสุขภาพ คอมเมนต์ต่อมา ว้าว นั่นเป็นวิธีที่ได้รูปร่างที่ดี เมื่อฉันได้มันมาจากตลาดเอเชีย ฉันใช้เวลาประมาณ 3 เท่าในการกำจัดส่วนที่เหลือของลูกมะพร้าว แต่มันก็คุ้มค่ามาก ยกนิ้วให้ ฉันต้องการมีดคมๆ ส่วนคอมเมนต์ต่อมา เส้นใยที่มาจากภายในมะพร้าว สามารถนำไปทำเป็นกระดาษได้ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ มีดพวกนั้นคมกว่ามีดธรรมดา 100 เท่า เลยดูเหมือนเขากำลังปอกแค่มะม่วง คอมเมนต์ต่อมา ไม่เคยคิดมาก่อนว่าการได้เห็นคนตัดมะพร้าวจะทำให้ฉันตื่นตระหนกและวิตกกังวลมากขึ้น ส่วนคอมเมนต์ต่อมา มันวิเศษมาก คำทักทายจากอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ต่อมานะคะ มีเพียงมือที่แข็งแรงเท่านั้นที่จะสามารถลอกผิวมะพร้าวที่แข็งด้วยความเร็วนั้นได้ ว้าว ส่วนคอมเมนต์ต่อมา ฉันเพิ่งกลับจากประเทศไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มะพร้าวหวานเหล่านี้มีราคา 15 บาท หรือ 0.5 เหรียญสหรัฐต่อชิ้นในตลาดขายส่งของพวกเขา และคอมเมนต์ต่อมา ฉันพนันได้เลยว่าคนงานเหล่านี้ไม่คิดว่ามันน่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อมานะคะ ว้าว ฉันหยุดดูไม่ได้เลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมา พวกเขาเก่งมาก สิ่งที่พวกเขาทำมันยอดเยี่ยม และคอมเมนต์ต่อมานะคะ งานมีดนั่นทำให้ฉันกลัวเพียงแค่ดูมัน ฉันอยากจะคลานไปรอบๆในแอ่งเลือดมองหา 6 นิ้วที่ฉันตัดออกไป และคอมเมนต์ต่อมานะคะ นี่คือมะพร้าวน้ำหอมไทย ราชาแห่งมะพร้าวทั้งหมด สำหรับชาวตะวันตก คุณต้องลองสิ่งนี้ น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ว้าว ฉันชอบมะพร้าวมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมา ทุกวันนี้ฉันคิดว่ามันเป็น cut by machine และคอมเมนต์ต่อมา เทคโนโลยีการเกษตรวิดีโอที่น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ มืออาชีพมาก พวกเขาน่าจะจ่ายสูงสำหรับงานนี้ อยู่ใกล้ถ้ำหลวงไหม ส่วนคอมเมนต์ต่อมา พวกเขาสามารถทำเช่นนั้นได้นานแค่ไหน โดยไม่ได้รับบาดเจ็บจากความเครียดซ้ำซากจำเจ และคอมเมนต์ต่อมา การตัดมีความเป็นมืออาชีพมาก พวกเขาทำงานเหมือนเครื่องจักรเลย และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันจะเปลี่ยนคนงานส่วนใหญ่ด้วยเครื่องจักร กำไรมากขึ้น ต้นทุนน้อยลง คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันชอบซื้อสดจากการเก็บเกี่ยว และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ว้าว คือทักษะการตัดที่ยอดเยี่ยม ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะคะ อย่าประมาทพลังชุมชนของคนไทย วัฒนธรรมที่น่าทึ่ง และคอมเมนต์ต่อมา เป็นการปอกเปลือกมะพร้าวที่น่าตื่นตาตื่นใจ ดูง่ายมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน คอมเมนต์ต่อมานะคะ มีดพวกนั้นคมมาก ผมก็อยากซื้อใหม่ อยากได้มีดคมๆแบบนั้น วิดีโอเจ๋งมาก คอมเมนต์ต่อมาที่พวกเขาขายเป็นราคาเท่าไหร่ใน US ดอลลาร์ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะคะ วิดีโอนี้ฉันสนุกกับการดูพวกคุณตัดมะพร้าว และคอมเมนต์ต่อมา นี่เป็นงานเดียวที่คุณไม่ต้องไปทำงาน พร้อมกับอาการเมาค้าง ฉันสงสัยว่าคนงานในโรงงานนี้มีนิ้วหายไปบ้างหรือเปล่า ขอแสดงความนับถือคนงานทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมานะคะ น้ำมะพร้าวในมะพร้าวเขียวอร่อยสุดๆ ส่วนคอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณสำหรับการโพสต์วิดีโอนี้ เขานำเปลือกมะพร้าวทั้งหมดที่ตัดออกไปทำอะไร คอมเมนต์ต่อมา มีดเหล่านั้นต้องคมมากถึงจะตัดใยมะพร้าวดิบได้ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ว้าว เก่งจังเลย พวกเขาทำงานดีมากและหนักมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมา พระเจ้าช่วย เป็นช่างฝีมือด้วยวิธีการทำที่ฉลาดมาก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะคะ น่าสนใจมาก และฉันสนับสนุนให้คนเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเพิ่มมูลค่าในธุรกิจการเกษตร และคอมเมนต์ต่อมานะคะ พวกเขาทำงานหนักและทุ่มเทเพื่อมอบน้ำมะพร้าวอ่อนให้โลกนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นหรอก เธอดูชำนาญในการใช้มีด และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายนะคะ ฉันเชื่อว่ามะพร้าวอาจเป็นอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ค่ะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะคะ ที่เราได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ